สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้วันที่สองนะครับของการเลี้ยงตั๊กแตนครับวันนี้ผม พาพี่น้องมาเบิงนะครับว่า ตั๊กแตนเมื่อที่สองเป็นจังไดนะครับ เมื่อวานนี้ผมถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิงนะครับว่า ตั๊กแตนนะครับมีการกิน หญ้าแม่พี่น้องเบิง มองนี้ผมเห็ดตะกี้เป็นป่าหญ้าเลยครับ นี่เป็นป่าหญ้า ขณะนี้หญ้าแม้แต่ต้นเดียว เธอกัดกินด้วยตั๊กแตนครับ อ่าเบิ่งพี่น้องเบิ่งเขากำลังเข้าคูครับพี่น้องเบิ่ง มันใกล้ๆได้ครับเห็นไหมครับกำลังเข้าคู กำลังสีไข่ครับบางตัวก็ว่างไข่แล้ว บางตัวก็มีการตายเกิดขึ้นนะครับ อ่าบางตัวก็กำลังว่างไข่ครับพี่น้องเบิ่งก็คักเด้อ นะครับตั๊กแตน บางตัวก็กำลังไข่ครับ อืม นะครับบางตัวก็ตายแล้ว ตั๊กแตนนี่เป็นสัตว์อายุสั้นครับหลังจากเขาว่างไข่แล้วเขาก็สิตาย ครับ นะครับนี่หลายตัวเติบไปด้วยครับพี่น้องนี่ กินใบตองครับแล้วก็เอาหญ้าให้กินไหมครับนี่ กินปานงัวปานควายพวกนี้ครับพี่น้องมึง กินคักอีดีครับผลใบตอง นะครับ นั่นพี่น้องมึง มาครับ กินปลานั่น งัวปานกล้วยครับพวกนี้ กินใบตองครับตั๊กแตน ครับ นี่กำลังขึ้นคูครับ เด้งพี่น้องมึง กำลัง ตั๊กแตนครับกำลังขึ้นคูเต็มเลยครับ เริ่มที่ว่างไข่แล้วครับชุดนี้ ชุดที่เอามาเมื่อวานนี่ครับไทยพี่น้องเบิ่งคำคำ อันนี้มาตอนกลางวันครับมาเบิ่งตอนกลางวัน เขากินกินบ่อายพร้อมเลยครับนี่ บ่ได้อายเขาเลยครับใส่อย่างเดียวครับ เดี๋ยวเมื่อได้ว่างๆที่พาพี่น้องมาหาไข่ตั๊กแตน ตั๊กแตนก็มีไข่ด้วยครับ หลายอยู่ด้วยพี่น้อง ตั๊กแตนครับ กำลังขึ้นหลังกันครับ ถึงฤดู ไข่แล้วครับไข่เริ่มว่างไข่แล้วครับ เป็นคูเป็นคูเลยครับ อันนี้มื้อที่สองแล้วครับ เมื่อวานยังบ่ทันเป็นคู่ปานใดนะครับ แต่มื้อนี้เป็นคู่เป็นคู่เลยครับพุ่นน่ะ กินคักอีหลีครับพวกนี้ กินเป็นตาแซ่บผมนะครับพุ่นน่ะ กัดเอากัดเอามาเนี่ยครับ ใบตองก็กิน หญ้าก็กิน แต่ว่าบ่ต้องให้น้ำนะครับ เฮาฉีด เอาป๊อกกี้ไหมครับ มาฉีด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 ให้เปียกจักหน่อยเพิ่นก็สิกินคือจั่งน้ำค้างไหมครับ อ่า ครับ เป็นคู่เป็นคู่แล้วครับ ตั๊กแตนครับ กินหญ้าก็กินคักครับพุ่นน่ะ นี่คือตั๊กแตนครับ อันนี้อยู่ใน ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ กำลังไข่เลยครับ นี่กำลังไข่แล้ว บางตัวก็ไข่แล้ว เสียงที่ติ๊ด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 นี่คือเสียงตั๊กแตนฮ้องครับ บางคนก็จะว่า เอ้า เสียงอีหยังคือดังจิ๊ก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  มันเป็นเสียงตั๊กแตนครับ ตั๊กแตนมันฮ้อง ฮ้อง เบิ่งนะครับ ตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งเบิ่งเขากินครับ โอ้ยเนาะ พุ่นน่ะ กินเป็นก้านพุ่นนี่ครับ ใบกล้วยนี่ ฮ้องพร้อมครับ ตัวผู้ที่เป็นตัวฮ้อง เอิ้นหาคู่นะครับ เริ่มวางไข่แล้ว ดูกินเป็นก้านพุ่นนี่ครับ